ซึ่งมันไม่มีกล่องอะไรนะ หรือว่าเราต้องทำลายนี้ นั่นไง ทำลายเสาแล้วมีกล่อง อย่าลืมนะ อะไรเป็นจุดสังเกตเราต้องรีบทำลายดู โอเค Lucky Dog Goblet ขาว Wanderer Advice Adventurer Experience Lucky Dog Goblet เขียว โอเค โอเค ดีมาก อยู่ที่จุด นี้นะครับ ทางทิศใต้ตรงมาเลยของตีฮัวมาร์ชนะ ทางทิศเหนือจาก หวังชูอินนะครับ โอเค Flower เหมือนเป็นของที่หายากจริงอะ Silk Flower อยู่นี่นะครับ ตรงเหมือนทางเข้าโรงแรม ที่จะผ่านสะพานไปที่โรงแรมหวังชูอินนะ ทิศเหนือ จากโรงแรมนั่นเอง แล้วก็ทางทิศใต้จากตีวามัช เป็นของอัพอาวุธนะ โอเค มอนเมินตอนนี้ยังไม่สนใจ โอเค ไปต่อ โอ้ สวย มุมนี้ก็สวยนะ เย่ งาม เต็มเลยอ่ะ อยู่นี่นี่เอง หวังชูอิน เนี่ย เย่ Silk Flower โอเค แล้วก็มีสิริด้วย เดี๋ยวเอา Silk Flower ให้ครบก่อนนะ นี่เติมเลย หน้าโรงแรม หวังชูอิน แล้วก็บอกว่าอยู่เมืองท่า เมืองท่าลิเอไม่โรงแรมลิยูเอเนี่ยไม่เห็นเลยนะ โอ เค แสดงว่าอยู่ตรงโรงแรมนี้ หมดยัง หมดแล้วนะ โอเค อยู่ หวังชูอิน ในเรื่องของ Silk Flower มี quest ด้วยนะครับ ผ่านทางมาขึ้นมา จะไปขึ้น ตัวโรงแรมข้างบนนะครับ รับ quest ก่อน เจง เจน อ่านยากเลย เจงเฉียง เจงเฉียงนะ แบบนี้น่าจะไปได้แหละ แต่ซะจริงๆ บันไดข้างๆนี่ บันไดเหรอ โอ้ คุณจะไปโรงแรมข้างบนเหรอ คุณมาไม่ถูกจังหวะซะเลย บันไดหักไป2จุด เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนก้าวพลาด เถ้าแก่เลย ปิดบันไดเสียเลย แม้ว่าจะเตรียมเรื่องการซ่อมแซมไว้แล้ว แต่คงใช้ไม่ได้สักพักแล้วนะ คุณก็อย่าใจร้อนไป ถึงแม้บันไดจะขึ้นไปไม่ได้แล้ว แต่ชั้นโดยสารขึ้นลงยังใช้ได้ไม่มีปัญหา อ๋อมีลิฟต์ด้วย ขนส่งสินค้าได้ ลำเลียงคนก็ไม่น่ามีปัญหา ถ้าคุณ รีบร้อนจะขึ้นไป งั้นก็ใช้ชั้นโดยสารนี้ขึ้นไปเถอะ แล้วก็ถือโอกาสช่วยฉันเอาของนี่ไปให้เถ้าแก่ด้วยสิ เป็นของขวัญที่ พ่อค้าต่างถิ่นส่งมาให้เขาน่ะ เข้าใจแล้ว เย่โอเค งั้นคุณขึ้นไปได้เลย อย่าลืมว่าต้องยืนให้มั่นคงไว้นะ โรงแรมนี้สูงมาก ขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วลงมาที่นี่ไม่ใช่เล่นๆเลย ใช่ อาจจะเดี้ยงเลยก็ได้ โอเค ปฏิบัติการชั่วคราวขึ้นลิฟต์
Keeping this crane secure is crucial.
โอเค ไปดูก่อนว่าบันไดเป็นยังไง ก็เหมือนจะไม่หักนี่นะ อ้อ นี่ไง จ้า หักแล้วจ้า โอเค ลิฟต์โดยสารอยู่นี่ นั่น ใช่ โอเค ขึ้นแล้วอะ แล้วไงต่อ โอเค รอ ขึ้นแล้ว ว้าว งาม ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย มันมีวิบวับวิบวับ ก็น่าจะเป็นพวกพืชธรรมดานะ ว้าว มีลิฟต์สวยงาม มีจุด teleport ด้วย ชอบจังเลยเกมนี้ ดีไซน์สวยอะ ถึงแม้จะดูเป็นการ์ตูนนะ แต่ก็ดูละเอียดนะ ดูแบบว่าสวยอะ
Wine is a healthy drink.
โอเคครับ เถ้าแก่อยู่ไหน โอ้ บรรยากาศรอบๆ งาม เดี๋ยวหาตำแหน่ง quest กัน โอเค เดินดูรอบๆกันแล้วกันนะ น่าจะไปเข้าข้างใน โอเค บันทึกแห่งเกลียวคลื่น น้ำขึ้นน้ำลง บันทึกดาบเดี่ยวแห่งเขาหวงซาน อารมณ์ขันจากเทียนเฮง เป็นจดหมาย อ๋อ นี่ไงเถ้าแก่ ชื่อเวิลด์โกเดตนะ สวัสดีค่ะ การแต่งตัวนี้ หน้าตาอย่างนี้ แล้วยังมีเพื่อนตัวน้อยที่อยู่ข้างๆนั่น มาจากไหนเดาไม่ถูกเลยนะเนี่ย เป็นเถ้าแก่เนี้ยนะเนี่ย ผู้หญิง ฉันอยากซื้อของกิน โอเค ขอโทษกันคือ และเกี่ยวกับสามีคุณ มีของกินอะไรบ้าง โอ้อัลมอนด์ เต้าหู้อัลมอนด์นะโอ้ แล้วมาซึทาเกะ meat roll โอ้ราคาแพงจัง
Howdy.
นี่ไง
Please, head straight on in.
ธุรกิจในหนองน้ำเริ่มคำขอนี่เมื่อกี้หัวนี่ไง ผู้จัดการ โรงแรมนะ จะทำไงดีเนี่ยทำไมเหรอ เปิดโรงแรมที่นี่มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่ตีฮวงมัชมีซิลเวอร์การ์ดสมบัติมากมายมอนสเตอร์ก็มากมายเช่นกัน ยังดีที่มีกองทหาร มิเลลิตมาช่วยพวกศูนย์ส่วนใหญ่ในบริเวณนี้เลยโดนเก็บกวาดไป ทหารมีแค่คนเดียวจำได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทำไมช่วงระยะหลังนี้เจ้าอสูรพวกนั้นถึงได้โผล่มาอีก ก็คนมันน้อยไงเหลือคนเดียว <laughs> ถึงแม้พวกมันจะไม่มีทางกล้าเข้าไปใกล้โรงแรมเด็ดขาด แต่ถ้าต้องมาเห็นเจ้าอสูรพวกนี้ทุกวันแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงพวกลูกค้าหรอกแม้แต่ฉันยังคิดว่ารำคาญลูกตาเลย ถ้าเกิดคุณพอมีเวลาล่ะก็ช่วยฉันจัดการพวกอสูรที่อยู่รอบๆโรงแรมหน่อยได้ไหมฉันก็ใจแล้ว คุณนี่ตรงไปตรงมาดีนะ จริงสิให้แขกต้องมายุ่งวุ่นวายแทนตัวเองต้องขอโทษจริงๆถ้าจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วรับรองต้องมีของตอบแทนให้คุณอย่างแน่นอนเรื่องนี้ขอให้คุณลูกค้าวางใจ ถ้างั้นก็ช่วยจัดการเรื่องต่างๆทีนะ โอเคมี quest ต่อไปเลย โอเคมีตรงนี้มี quest ตรงนี้ด้วยลันดาเป็นพ่อค้าพเนจร สวยสิเกิดอะไรขึ้นเหรอ เอ๊ะนันทานเหรอคืออย่างนี้มันเป็นเพราะฉันเป็นพ่อค้าทำธุรกิจระหว่างเมืองมอนสเตดและท่าเรือริเวนะ ฉันเพิ่งทำการค้าขายในเมืองมอนสเตดและกำลังเตรียมเอารายการสินค้ากลับไปให้เถ้าแก่ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าพอเดินมาถึงแถวนี้ก็ถูกพวก monster กลุ่มหนึ่งจู่โจม ฉันสู้กับ monster กลุ่มนี้ไม่ไหวได้แค่หันหลังวิ่งหนีมา วิ่งล้ม ลุกคลุกคลานจนมาถึงในโรงแรมนี้ จนฉันหนีมาได้แล้วแต่กลับทำรายการสินค้าหายหมดเลยคุณช่วยตามหา หน่อยได้ไหม โอเคฉันก็ลาแล้ว เยี่ยมเลยพอจำได้ว่าวิ่งผ่านที่ไหนบ้างฉันทำสัญลักษณ์เอาไว้ให้คุณแล้ว ฉันเอารายการสินค้าพวกนั้นใส่ไว้ในกล่องแล้วน่าจะหามาได้ไม่ยากยังไงก็รบกวนคุณด้วยนะ จ้า quest การค้าใหญ่ quest ใหม่ มีอะไรแถวนี้อีกไหมโอ้มีดาว เป็นของสักการะ โอเค น่าจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างโอเค ถ้าเจอแล้วตัดภาพไปแล้วกันนะแล้วนี่มีแง่ง หลังคา โอเค น่าจะอยู่ข้างบนนี้ปะ โอเคเดี๋ยวตัดภาพมาแล้วกันนะ โอเคมองจากมุมไกลแล้วไม่น่าจะอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างล่าง อ่ะอะไรอ๋อ GOCQ 2 ดีมาก ไว้แลกของที่ระลึกนั่นเอง ตัดภาพเกิดจะไม่ทัน พอดีมันอยู่ตรงนี้ฮะไอตัวของที่ของสักการะมันอยู่ตรงเนี่ย เขาเรียกว่าขื่อใช่ไหม ของโรงแรมตรงนี้นะครับซึ่งเราต้องโดดลงมาจากข้างบนแล้วก็ บินมาแล้วก็เอียงเข้าไปนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ อยู่ณจุด นี้โอ้นี่สูงสูงสุดแล้วเหรออยู่ตรงจุดนี้นะ มองบรรยากาศรอบๆ โอเคเนี่ยตรงทางขึ้นตรงนี้แล้วก็มีกังหันน้ำตรงนี้ นะครับ โอเค GOCQ โอเคอยู่ตรงกังหันน้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นหลังคาก็จากจุด teleport แล้วลงลิฟต์เนี่ยก็มีต้นไม้ตรงนี้ ลองปีนขึ้นไปดูครับ น่าจะมีจุดพักเยอะอยู่ โอเคขึ้น นั่นไง แน่มีของสักการะ แห่งดินอยู่ตรงนู้นนะ โห แล้วก็ช่างขึ้นมานะมีไข่นกนี้ โอเค ได้มาแล้วของสักการะเทพแห่งดิน อยู่ตรง หลังคาโรงแรมจุดยอดสูงสุดเลยนะครับ โอเคโรงแรมวังชูนะตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้ตอนขึ้นลิฟต์มาเนี่ยเหมือนมี อะไรเยอะเลยนะเหมือนมีกล่องเยอะเลย โอเคเดี๋ยวต้องไปที่ลิฟต์อีกทีหนึ่ง ลิฟต์อยู่ตรงไหนอะจ๊ะอยู่ตรงนั้น เนี่ยขึ้นลิฟต์มาตรงนั้นมันจะมีกล่องน้ำตรงนู้นแล้วก็ มีเหมือนจะมีอีกอะ สงสัยต้อง เดินไปตามทางของ เนี่ยชั้น บันไดขึ้นปกตินี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าล่วง นั่นไงมีกล่องตรงนั้นตรงหนึ่ง ไปเลยละกัน โอเคสวยงาม เมมเบอร์จ๋า เปิดทาง เผาหนาม มี Lucky Dog Silver Circuit เขียว Adventurer Experience Exile Flower ฟ้า โอเค งาม บรรยากาศตรงนี้ก็คือเหมือนจะเป็นชั้นกลางๆนะของโรงแรม ซีกิว กระจายตัวอยู่ที่ โรงแรมนี้เต็มไปหมดเลยนะ ผมเก็บหลังไมค์มาด้วยเลยนะ ก็เพราะว่า พวกนี้มันเหมือนเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆไง ก็เลย มีเยอะอยู่นะ ตามทางก่อนจะไปขึ้นข้างบนแล้วก็คือตามหินนั่นเองไม่หินเด็ดต้นไม้ โอเคนะ ผมเก็บหลังไมค์ด้วยนะ
Need to get some.
อยู่ซ่อนอยู่ในถัง ตรงลิฟต์ตรงนี้ด้วยนะครับ มันแต่ก่อนมันจะมีถังไม้กองอยู่ตรงนี้นะเราต้องทำลายก่อน Fire Enchantment Ore Enchantment Ore Traveling Doctor Silver Lotus ขาว ตรงคนข้างล่างที่จะฝากของมาให้ก็คือคนนี้นะ แต่มันเหมือนคนนี้ก็ให้ quest มาแล้วพอเรามาคุยอีกทีหนึ่งจากจะส่ง quest เอกคนข้างล่างไง ก็กลายเป็นว่ายังเป็น quest นั้นอยู่ เป็นยังไงบ้างจะกล้าพวก อสูรที่อยู่รอบๆแล้วยังเลย แต่ไม่ต้องรีบร้อนนะ ยังไงพวกเจ้าพวกนั้นก็ทำได้แค่เดินเตะไปรอบๆไม่มีทางกล้าเข้ามาใกล้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมีอสูรตนไหนเล็ดลอดเข้ามา เล็ดลอดสายตาเข้ามา เข้าไปขัดขวางความสงบสุขของตาลุงนั่นเข้าแล้วก็ แต่ว่าแต่ ตีฮัวมาชที่จะต้อง โดนถล่มจนราบเลย เอาแค่โรงแรมของฉันนี่ก็คงจะเปิดไม่ได้ไปหลายวันเลยแหละ
Here, kitty, kitty, kitty.
อ้าว ก็คือส่งของไปได้ใช่ไหม
Howdy. Please,
งั้น
straight on in.
mark quest ใหม่ โอเค ปฏิบัติการชั่วคราวนี่คือมีตัวละครอยู่ในระหว่างทำ quest อื่น โอเค การค้าใหญ่ ไป ไปไหนใกล้สุด 319 เมตรตรงนี้ ไปครับ ทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือของโรงแรม นี่แผนที่บินโอ้ไปไกลอยู่เหมือนกันนะ จากโรงแรมไปทางนี้มีเกาะ แล้วก็ทางทิศตะวันตกของตีฮัวมัช มีกล่องตรงนี้นะครับ โอเคจุดไฟ จุดไฟ แล้วอีกไหนอีกอะ ไหนเอ่ย โอเค โอ้โห ก็อยู่ใกล้ๆนะนี่นะ ไม่เห็น โอเค เรียบร้อย แต่มันอยู่มุมสูงมันเห็นชัดไง โอเค ดีมาก เปิดกล่องได้ Fire Enchantment All Traveling Doctor Handkerchief ขาว Goblet Traveling Doctor Pocket Watch ขาว โอเค อยู่นะ จุดนี้นะ กลางเกาะเลย ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของตีหัวมัช แต่เมื่อกี้เห็น มันเหมือนมีข้างล่าง โอเค ทางเข้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นแวบๆตอนมาใกล้ๆ นี่ไง นี่ไง โอ้ ล่วงไปแล้ว เย่ นั่นไง โอ้ มีอะไรเต็มไปหมดเลย โอเค ตัวล่อ แล้วก็ พลังธาตุ โอ้โย โอเค จัดการไอตัวระเบิดนี่ก่อน โอเค ตรงนี้มีไว้ไอรอนช้างด้วยนะ โอเค ตัวพระเอกเราแรงอยู่แล้ว จบอย่างรวดเร็ว นั่นไง ก็คือของ quest ใช่ไหม น่าจะเป็นกล่องนี้แหละ รายการสินค้า ทำไมมาซ่อนอยู่ ตรงนี้แหละ แสดงว่า อ๋อ ไอตัวมอนมันเอากล่องสินค้ามา เก็บไว้ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เก็ต โอเค ในนี้มีไวออนช้างเยอะเลยอะ แล้วก็มี Stone Amber ด้วย บุษราคำละกัน น่าจะใช่นะ
I'll catch up.
บุษราคำนี่น่าจะเป็นอัญมณีสีเหลืองนะ
I'll catch up.
โอเค ไอออนช้างเก็บไว้หมดนะตรงนี้ หมดไหม
I'll catch up.
อ๋อมีกล่องตรงกลางด้วยดีมาก โอเค Lucky Dog ขาวแก๊สเขียว Fire Enchantment Ore Pocket Grimoire เขียว Traveling Doctor Silver Lotus ฟ้า ว้าว เยอะอยู่ครับ โอเค อยู่ตรงเกาะข้างแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ เกาะทางทิศตะวันตกของติฮัวมัชนั่นเอง ไปต่อที่จุด quest ต่อไปตรงนี้เลยนะครับ รูปปั้นเทพดิน ทางตะวันออก โอเคเจอกับสลามน้ำแข็งฮะจัดการนั่นหน่อย โอเคพอดีจะเตรียมตรวจสอบอันนี้ไง เนี่ยน่าจะเป็นใช่แหละกล่องสินค้าป่ะ ไม่ใช่ GOCQ อย่างเดียว โต แล้วมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย การค้าใหญ่ใช่รับไปสินค้า 1/3 บัฟ โอเคหาก่อน ตรงนี้ ใช่ไหมดูแล้วถ้าจะหนักเนี่ยข้างในเป็นรายการสินค้าทำธุรกิจระบาดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนี้ครับหลังบ้าน โอเค จุดนี้นะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ของรูปปั้นเทพดินนะทางตะวันออกเฉียงเหนือของ ดีฮาวดีฮัว มัช โอเค แถวนี้เป็นอย่างนี้โอเครูปปั้นเทพดินอยู่ตรงนั้น โอเค ไปต่อที่ ต่อไปครับตะวันออกเฉียงเหนือ จากที่นี่นะแล้วก็ใกล้ๆกับสโตนเกต โอ้ไปไกลอยู่นะ ว่า แต่ก่อนหน้านั้นเห็น มีรูปดาวอะไรแถวๆนี้ จำได้รูปดาว นั่นไง ของสักการะเห็นอยู่ตรงโน้นถึงยังไงล่ะนี่ <laughs> โอเค สู้กับมอนก่อน
Leave it all to me.
โอเคสามเหลี่ยม
Time to clean up.
โอเค เหมือนมีเสาดิน อยู่แถวนี้ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่ง ทันไหม เหมือนไม่ทัน
Steady as stone.
โอเค ใช้เกาะอีกหนึ่งใช้คูลดาว โอเค เมื่อกี้หลอกคูลดาวไม่ใช่ใช้คูลดาวโอเคซีซั่นฮันเตอร์โบเขียวไฟฮันเป็นออเทลลิงด็อกเตอร์ซิลเวอร์โลตัสเทลลิงด็อกเตอร์ซิลเวอร์โลตัสฟ้าโอเค ต่อไปผมไม่พูดแล้วนะตัวที่เป็นอาร์ติแฟกต์เพราะว่ามันเหมือนจะซ้ำๆแล้วจะพูดเฉพาะตัวใหม่จริงๆนะใหม่ที่มันจะขึ้นด้านซ้ายนะ โอเคแล้วผมก็ รับไปแล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆจริงๆนะผมจะพูดขึ้นมาแล้วก็ ประมาณนั้นโอเค ตรงนี้นะที่มีปริศนากลไกธาตุดินนะตรงระหว่างทางขึ้นไป จากตีหัวมัชนะไปที่สโตนเกตนั่นเอง แล้วก็ ไอของสักการะนั่นจะเอายังไง มันต้องมีที่สูงกว่านี้เหรอ โอเคเดี๋ยวขอคิดกัน โอเคได้มาแล้ว ต้องใช้ลมของพระเอกนะ ก็คือแต่ต้องเป็นอันตีด้วยนะ สามเหลี่ยม พอใช้ปุ๊บมันก็พุ่งขึ้นไปสูงกว่ากระโดดนิดนึง นะได้มาแล้ว นะครับ ได้มาแล้วนะ ไม่หายไปแล้วนะ เห็นไหม พอดีผม พอทำได้ปุ๊บก็ตัดภาพมาเลย เพราะกลัวจะไม่เห็นกัน แต่ถ้าไม่รอ ก็เรียกว่า ยังไงเดียตัดภาพมาเลยก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือไม่ได้นั่นเอง โอเค มีตกใจที่เข็มทิศนะ โอเค มีสินค้า ร้านสินค้าหายาก โอเค หวังชูอิน ทำซะหน่อยเนาะ ครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรม เข็มทิศคือกิจกรรมใช่ไหม ตรงนี้มีวาร์ป โอเค มีวาร์ป ไป หวังชูอินแป๊บหนึ่งฮะ ระหว่างที่หาก็เจอห้องครัวของโรงแรม มีอะไรให้เก็บเต็มเลยนะ เป็นวัตถุดิบการทำอาหาร โอเค ยังไม่คุย ยังไม่คุย โอเค ได้สูตรอาหารมาด้วยนะ อ๋อ อัลมอนด์โทฟูจาก การคุยกับคนนี้เหรอ เย่ หรือไม่แล้วก็ เพราะได้วัตถุดิบ มานะครับ
Ugh, too salty.
อาจจะเป็นไปได้เพราะการคุยกับพ่อครัวนะครับ โอเค พ่อครัวอยู่นี่นะ เนี่ยตอนแรกจะมาเอาเนี่ยป่า ไผ่ใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืน4นะ เป็น หนังสือ กระโดดลงมาจาก teleport ตรงข้างบนโน้น นะ แล้วก็เจอกับนี่เท่าแก่เนี้ย โอเค โอเคนะ หาต่อ ร้านสินค้าหายากแล้วอยู่ข้างล่างนี่เอง โอเค ไปคุย นี่เป็นนั่นเองโห มาทั่วเลยนะ
What? You shouldn't.
Yeah, we know a thing or two about the storm terror issue.
อุ้ย เหมือนพูดมีเรื่องราว ฉันรู้เรื่องของ Storm Terror
So let's see how well you can put two and two together.
งั้นคุณที่ แสนฉลาดลองเดาดูว่าทำไม ตอนนี้ฉันถึงเอา
Tell me,
ของ
why am I swapping out my curios for base?
หายากมาแลกกับ สินค้าทั่วไป
Because
เพราะโลกจะแตก แล้วงั้นเหรอ
the whole world is about.
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> What was I mentioning yesterday?
โอเค แล้วครั้งที่แล้วพูดถึงไหนนะ
Ah, yes.
ถ้าโลก กำลังจะแตกจริง
Okay, so let's say the world really was on the brink.
แล้วนายรู้ข่าว นี้ได้ยังไงกัน
That is one of a merchant's other talents.
นี่เป็นอีกเรื่องทักษะของนักธุรกิจไง นอกจากความกล้าในการตัดสินใจภาย
Not only must we read the market and act accordingly, so too must we have our connection.
ใต้สถานการณ์ต่างๆแล้ว เรายัง ต้อง มีเครือข่ายทางธุรกิจอีกด้วย
I happen to be in the know about some very top secret intel.
ฉัน ได้รู้ข้อมูลลับสุด ยอดมา แถมข่าวลือ
Intel which has come from none other than the economic authority that is the Qixing themselves.
แถม แหล่งข่าวคือ ซีเอ ชีซิง ชีซิง ผู้มีอำนาจดูแลฝ่าย เศรษฐกิจด้วยนะ โอเคจะทำ ไอ้นั่นโอเคธุรกิจที่คุณพูดถึงคืออะไรเหรอ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการในวันนี้คือของพวกนี้ เอากลับไปเลยแอปเปิลเยอะแยะ โอเค โอเคเลือก สีเขียวแล้วกัน โอ้40,000มอร่าแล้วก็30 Primogem ได้อีกไหม เดี๋ยวธุรกิจที่คุณพูดถึง โอเคหมดรอบของวันนี้
Best way to travel.
เกมมีสัญลักษณ์ตกใจที่ BP ด้วยนะ BP เรียก BP เลยสั้นๆ โอเคก็คือตัว quest ในวันนี้นั่นเอง ล็อกอินเข้าสู่เกม โอเค ง่ายๆ เวลาเหลือในรอบนี้10วัน โอ้ BP ทำ BP ก่อนดีไหม
Best way.
ไม่เอาอะ ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นหลังไมค์หรือไม่ก็เพราะหน้าไมค์น่าจะต้องเป็นพวก quest เงี้ยแหละโอเคแล้วแหละไปเน้น quest แหละ quest ที่ list ในเมนู quest นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ใช่ไหมกล่องอยู่ไหน แล้วเมื่อกี้เห็นมีกล่องนี่นะ อ๋อนู่น โอเคลุย หมุนตัว โอเค ฝนไฟ โอ้อะ โอเค เปลี่ยนเป็นตัวพระเอกที่แรง โอเคเรียบร้อย เอาไหมเอาไม่เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่ง พลังค่าล่ม โอเคเรียบร้อยเงียบแล้วเพลง โอเค damage มาร์ของดอกเงินเบิร์ดเอ็ก มาสึทาเกะ damage มาร์ เพิ่มแอโร่ อ้าวก็ไม่ได้ปลดล็อกนี่หว่าแต่ว่าต้องมีมาทำอะไรตรงนี้ โอเค มาละนั่นไงมี มอนเฝ้าอยู่อีก นะโอเคหนึ่ง โอเคลมไม่ได้ โอเคไฟสิ นู่โอเคไฟฮะ โอเค ช่วยหลบทัน หลบโอเค นี่นะโอเคเกาะแตก นี่แน่สองหัว สองหัว เรียบร้อยไหม โอเค เดเลนไลบานสอตัวนี้เป็น mage นั่นเองเป็น Abyss Mage ชื่อน่าใช่แล้วโอเคได้กล่องมานะครับ โอเคเป็น โอเคคือสิ่งที่เรามีมาแล้วนะครับโอเคมีแล้วเนี่ยซิกตรงนี้มี Geo Skill ตลอดนะตรงแบบว่ามีรอย แถวแถวย่านเนี้ยลิยูเอเนี่ยมันจะมีแบบว่าเก็บ Geo Skill ได้ เก็บไปทำตาม quest ก่อนโอ้อยู่ข้างบนนู่น กล่องเมื่อกี้อยู่ที่ นี้นะตรง Stone Gate นั่นเองด้านขวา ฝั่ง หนองน้ำเรียกหนองน้ำไหมมันก็เหมือนทะเลสาบเลยนะเนี่ย แต่ก็น่าจะหนองน้ำนะเพราะมันไม่ลึกมากโอเคหนองน้ำก็ได้ นะ ด้านขวาของ Stone Gate นะครับ ไป